สามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่สองหนึ่ง สี่สองหนึ่งฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่สองหนึ่ง ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก หกหกหก หกหกหกฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหกหกหก รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามนะคะไม่สามารถเปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลออกได้ค่ะ ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการนะคะในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องค่ะหรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้ให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการได้ทำการเปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลหมายเลขเรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งหกศูนย์ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สามห้าห้า สามห้าห้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามห้าห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะก็คือดร.ชัชนันท์ถนอมวรศิลป์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเอเยนซี่เอนจิเนียริ่งจำกัดค่ะ และหลักสิบนะคะ ได้แก่ผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายบุญลือจิตตคามเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์อาวุโสสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก สอง สาม สอง สามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกสอง สาม รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะและจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในวันที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะสามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการสาขาและจะปิดระบบในเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะสำหรับ เอ ที เอ็ม และระบบเน็ตแบงค์นะคะของธนาคารกรุงไทยสามารถทำรายการผ่านคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการค่ะภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วนะคะไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีกค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายภาสกรชัยรัตน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะ เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายบุญลือจิตคามเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์อาวุโสสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะนางสาวหทัยรัตน์คำศรีผู้ประกอบอาชีพค้าขายค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วค่ะได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายวันธนะมหาคีตะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักงานสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสี่ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะดร.ชัชนันท์ถนอมวรศิลป์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเอเยนซี่เอนจิเนียริ่งจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสองค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะพลตรีดรเจนวิทย์ยามรัตน์ผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะ หลักที่หกนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ นางสาวประภาดาผลเยี่ยมนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษค่ะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด สี่ เก้า และ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า หนึ่ง